ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับช่อง AEMMY Channel นะคะ ให้ทายนะคะทุกคนค่ะว่าตอนนี้น้องเอ็มอยู่ที่ไหนนะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะน้องเอ็มก็อยู่ในห้องน้ำนะคะทุกคนค่ะ ก็คือ มาเกี่ยไกลนะคะทุกคนค่ะ คือว่าเมื่อกี้นะคะพี่หนิงก็พาไปเลี้ยงบุฟเฟ่ต์นะคะก็คือจะบอกว่าอิ่มมากทุกคน ก็เลยมาเกี่ยไกลนะคะ ทุกคนค่ะกลัวจะแบบว่าแบบ มันอาจจะแบบว่าแนนทองนะคะเนาะตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านพี่หนิงทินกรนะคะทุกคนค่ะเย้ บ้านเราหนาอยู่แห้งพี่น้องคะคือจะบอกเลยว่าน่าอยู่มากนะคะ เออก็ไปเกียร์ไกลมาแล้วหนึ่งแมตช์นะคะทุกคน ห้องน้ำคือแบบสวยมาก เป็นบ้านที่แบบว่าแบบพ่ออยู่สินะพี่น้องครับก็ไม่ได้ว่า ก็ไม่ได้รู้แบบว่าแบบรู้แบบบ้านแบบปราสาทเนี่ยสิแต่ก็คือเป็นบ้านที่น่าอยู่แล้วก็อบอุ่นมากนะคะ ทุกคนค่ะ ขออนุญาตสำรวจในครัวก่อนนะคะ ทุกคน ในครัวบ้านพี่หนิงนะคะ ทุกคนค่ะ ในครัวบ้านพี่หนิงนะคะ ทุกคน มีโต๊ะอาหารด้วยนะคะ ก็ได้สอบถามพี่หนิงเรียบร้อยแล้วนะคะว่า พี่หนิงสร้างบ้านหลังนี้เบิดงบประมาณจักบาทแล้วก็ว่าประมาณสามสี่แสนบาทอ่ะเออก็ กับบ้านเป็นบ้านที่พ่ออยู่นะคะ พี่น้องคะก็ถือว่าแบบว่าเหมาะสำหรับว่าสร้างให้พ่อให้แม่อยู่สินะตามความฝันหนูนะเพราะว่าหนูก็อยากสร้างบ้านนะคะ แค่นี้ก็แบบว่าพ่ออยู่พ่อกินสินะพี่น้องคะ ยังสะอื่นบ่ท่านเศร้าเพราะว่าเกียร์ไกลนะคะ สำรวจแล้วเมื่อกี้ สำรวจในครัวนะคะ เราก็จะมาสำรวจในห้องต่อนะคะ ทุกคนค่ะ ในห้องนอนนะคะ นี่โอ้ย ใครจะนอนห้องนี้บ้างเนี่ยพี่เจมส์
อืม
ใครจะนอนห้องนี้บ้าง
น่าจะไม่ได้นอนหรอก
ทำไมอ่ะ
มึงเรา
<laughs> ไม่ก็นอนอยู่แบบพักผ่อนแบบจิบๆเบาๆไงนะคะ
เราจะนอน
เดี๋ยวจะพาสำรวจข้างนอกโอ้ยข้างในนะคะสำรวจข้างในก่อนนะคะนี่ห้องนอนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ บ้านอันนี้แบบน่าอยู่มากนะคะ
บ้านคุณลุงน่าอยู่มาก
ไม่คุณลุง
บ้านสวนคุณลุงน่าอยู่มาก
โอ้ย ก็จะมีห้องพระนะคะ ขออนุญาตพี่หนิงนะคะว่าหันไปว่าหันไปทั่วห้องน้ำแล้ว เปิดคลิปในห้องน้ำอย่างดีด้วยจ้าหากแล้วกัน
บอกมันแสดงถึงการแบบว่า
เปิดคลิปเลยนะคะ
พูดกูไปกูไปเปิดคลิปข้างบ้าน
อบอุ่นไงว่าแบบมาอยู่
ขอบคุณพี่หนิงนะคะ ขอบคุณพี่หนิงที่พามาเลี้ยงบุฟเฟ่ต์แล้วก็ทำให้เราได้เกลือไก่ เพราะว่าอันก็เลยมาหอดแล้ว
ย่านบอกกลุ่มใส่หลายพูดไปจะได้ไปที่นี่
เดี๋ยวนะมา
แสดงถึงความ
มา
ไปจะได้ไปที่นี่กูกระขังแค่น้ำตากูแตกปวดปวดเหมือนกัน
อบอุ่น
ที่ทำไปดูหนังหัวขวน
มาหอดแล้วถามเลยอันนี้ขอไก่อันนี้อยู่ใส่ ไม่เกลือไก่นะกินหลายแห้ง เอ้าก็นี่ว่าอันนี้เลี้ยงไก่ตีก็เลยว่ากินมาเพื่อไงกินเพื่อไก่สินะ
เพื่อพูดกูกับมึงก็ได้
เพราะเราเป็นคนแบบว่าแบบใจบุญสุใจบุญสุนทานเนาะ ก็เลยว่ามาเกือบไก่นะคะ
มึงทำอีปูจักตัว
เดี๋ยวนะตอนแรกคืออันนี้แต่งกระเป๋าหัวจะมาให้อันนี้นอนคืนนึง
ต้องใส่นี่พอ
ไอ้ท่านี้ก็เลยแต่งกระเป๋า
เวลาเขา
ทางนี้ก็เลยแต่งกระเป๋าอะใส่กับใส่ ทางนี้ก็เลยแต่งกระเป๋า เห็นแมทธิวถือกระเป๋าเอ้าแมทธิวไปสักมือคืออันถือกระเป๋าใหญ่แท้บาดมาหอดของพี่เปียวจ้าจะบอกเลยว่าพี่เปียวใหญ่กว่าแบบหลายเท่าเบิ่งพุ่นนะ ว่ามันมาอยู่เป็นอาทิตย์
ที่จริงอามาสูตรเดียวก็ได้เปรี้ยว
แล้วเอามาเพื่อเปลี่ยนไงเพราะว่าเราเป็นเซเลบ
โอ้ย
เพลงผลงานเพลงใหม่ไงตัดนิ้วให้น้องแน่ <laughs> นะคะทุกคนขาตอนนี้ก็คือแบบว่า กำลังนั่งแบบประชุมสภากันเนาะน้องยินกับกำลังเล่นเกมนะคะ บ่มีมูให้นางอันบ่มีมูแบบว่าไม่มีเพื่อนแบบว่าแลกเปลี่ยนทัศนคติกันหรอพี่หนิง
นี่มืออื่นมืออื่นมืออื่น
โอ้ยมืออื่นสิอยู่หอจังม่วงเลยยายเพิ่งมืออื่นน่ะนะ
เย็นเย็น
โอ้ยเย็นๆพะนะ อันนี้ก็ไม่ต้องอีหยังทำหาแต่ผู้ชายที่เขากติว่ากันเนาะ ก็เราเป็นคนโสดนะคะทุกคนค่ะเราก็ต้องแบบว่าแบบเชื่อมความสัมพันธ์ไงเนาะ <coughs> ตอนนี้พี่ก็กำลังอาบน้ำนะคะทุกคนค่ะ คลิปนี้อาจจะได้ลงผุนละหลายๆมือที่แล้ว ก็เป็นการถ่ายลง เข้ามานี่เขาจะไปใส่
ไปวาง
วัด
ไปวัด เอาน้องยินไปเยี่ยมญาตินะคะ ไปโผล่เอาน้องยินไปโผล่
ไปปวดวัด
ไปโผล่วัดนะคะ น่าอยู่มากๆเลยนะคะทางนอกก็คือ เบิ่งในคลิปคือต่อไอ้นิ้งไทยนะคือจังบ่ได้แบบว่าคือจังบ่หลังใหญ่นี่ล่ะ
บ่ใหญ่ดิ
อืม
แต่บ่ใหญ่ถือว่าบ่ใหญ่เด้ครับ
โอ้แต่ว่า มาเบิ่งความเป็นจริงขึ้นมันก็ใหญ่อยู่เด้พอดีอยู่นะก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะแต่ว่าก็พอดีอยู่ รู้สึกโล่งท้อง โล่งท้อง เอายายเผิงจะมาเล่นเกมอีหยังอยู่นี่
เบิ่งน้อย
ตามสเต็ปค่ะเหมือนเดิม เล่นเกมนะคะ อุ้ยลืมเอาสกินแคร์มา
เอ้ยขี้มูกอะไรจะเปล่า
เขา เตรียมชุดมาชุดเดียวเลยนะคะมือนี้
ฉันไปเหี่ยไก่
เตรียมชุดมาชุดเดียวเลยนะคะวันนี้โอ้ย จะบอกเลยว่า อิ่มแล้วก็ง่วงมากเลยตอนนี้ ถ้าไม่มีผู้ถ้าไม่มีผู้ชายน้องเอ็มก็น่าจะนอนเลยเนาะเพราะแบบว่าพรุ่งนี้ก็ต้องใช้พลังงานนะคะทุกคนค่ะ พรุ่งนี้ก็ต้องไปวัดไปวานะคะเพราะว่าพระเพิ่นนัดเก้าโมงนะคะเพราะพรุ่งนี้เป็นเรื่องงามยามดีนะคะทุกคนค่ะ วันที่เก้าเวลาเก้าโมงนะคะมันจะแบบว่า เป็นสิริมงคลนะคะเพราะเอ็มเพราะเอมมี่ความใฝ่ฝันก็คืออยากเป็นนักร้องนะคะอยากเป็นนักร้องดังๆก็ฝากพี่น้องทุกคนนะคะซอยซอยเชียร์ซอยสนับสนุนหนูในเรื่องค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ก็อาจจะมีผลงานเพลงเป็นของตัวเองนะคะพี่เองจะของแต่งเองร้องเองละกันตอนนี้คือกำลังอ่า หาหาทุนทรัพย์ไปทำดนตรีให้ดนตรีค่าของอัดอย่างต่างๆนานานะคะเนาะก็ให้เล่นๆหัวแต่พี่น้องคะมันเป็นความสุขเนาะแต่งเพลงเองนะคะ แต่งแบบบ้าๆบอๆนะคะพี่น้องค่ะ ผู้ใดที่ติดตามอ่าจริงๆกะอาจจะเคยฟังเพราะว่าหนูเคยร้องในไลฟ์สดไปแล้วนะคะ เพลงซื้อเพลงอ่าแชทสำรองนะคะ ทุกคนค่ะ อาจจะโดนใจหลาย ๆ คนนะคะ อาจจะโดนใจวัยรุ่นหลาย ๆ คนเพราะว่าเพลงนี้แต่งจากความรู้สึกโดยตรงนะคะ แต่งมาจากความรู้สึกข้างในโดยตรงเลย เพราะว่าคือเรามีความรู้สึกว่าเราเราเป็นตัวสำรองของเขาอ่ะเออเขาเขามีตัวจริงอยู่แล้ว ประมาณแบบว่าอย่างนั้นนะคะเขามีตัวจริงอยู่แล้ว เขามีคนที่เขาชอบอยู่แล้ว แต่ว่าเขาคุยกับเรา เห็นเราแค่เป็นตัวสำรองอะเสียนะพี่น้องคะ ก็จะประมาณนั้น แต่งออกมาจากความรู้สึกข้างใน แต่ว่าจำลองสถานการณ์จริง แต่ว่าคือก็ยังไม่มีสถานการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นกับหนูนะคะ ทุกคนค่ะ ก็คือว่าแบบว่า ว่าท่านไหนมีผู้ใดในใจนะคะ แต่ว่าก็คือแบบ แต่งแทนใจใครหลาย ๆ คนนะคะ เพราะทุกวันนี้ก็คือหาคนจริงใจยากอ่ะบอกจริงนะคะ หาคนจริงใจยากอีหลีแล้วเพลงนี้น้องเอมหวังว่าอาจจะโดนใจวัยรุ่นหลายๆคนเพราะว่าเพลงนี้แต่งมาเพื่อสำหรับวัยรุ่นคนที่ต้องกลายเป็นตัวสำรองเป็นแชทสำรองของเขา เขาทางมาหาเฮาย่ามเฮาย่ามเขาเหงาแค่นั้นนะคะ พี่น้องคะประมาณนี้เนาะกะสิบรรยายในความเนื้อเพลงให้ฟังนะคะก็จะประมาณนี้เนาะในความแบบว่าในความเนื้อหาเนื้อหาของเพลงก็สิแบบประมาณแบบว่า เขามีตัวจริงในใจของเขาอยู่แล้ว แต่ว่าเขาก็มาคุยนำเฮาแค่แก้เหงา งามย่ามที่แบบว่าย่ามที่ตัวจริงเขาบ่อยู่จังซี้นะคะพี่น้องคะ
เดี๋ยวออกให้เดี๋ยวซื้อเพลง
<laughs> พี่หายแล้ว เป็นได้แค่แชทสำรองนะคะทุกคนค่ะ ฝากทุกคนรอติดตามนะคะ อุ้ยเดี๋ยวจะร้องให้ฟังดีกว่า เป็นได้แค่แชทสำรอง ตัวสำรองยามอายเหงา ถึงแม้อายสิเจ็บสิเศร้า น้องยังคอยท่าเจ้าตรงนี้ ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ
นี่ เอ็ม วี เปิดตัวเร็วๆนี้
นางเอก เอ็ม วี เปิดตัวเร็วๆนี้นะคะ จองตัวพี่เปียวไว้แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ รอเก็บเงินทำดนตรีเสร็จสรรพนะคะ ก็คือติดต่อเรื่องห้องอัดอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะเบ็ดเสร็จก็ประมาณสามหมื่นกว่า <laughs> แต่ค่าเฮ็ดดนตรีก็หมื่นห้าล่ะ ส่วนสิไปอีหยังค่าเรียบเรียงอีหยังเขาอีกนะคะ ทุกคนค่ะทำเพราะว่าใจมันมักนะพี่น้องค่ะบ่ได้ว่าจะแบบว่าไม่ได้หวังว่าจะแบบว่าเปิดตัวเพลงแรกแล้วจะตู้มจะให้ดังแบบว่าเหมือนพี่ลำไยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เนาะหนูเฮ็ดเพราะว่าหนูมักนะคะ พี่น้องค่ะหนูแต่งเพลงเองร้องเองก็ฝากทุกคนติดตามนะคะ วันนี้ก็มานะคะ มาทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลเพื่อหวังว่าชีวิตอาจจะรุ่งโรจน์มากกว่าเดิมนะคะ อาจจะแบบว่าให้มีคนฮักคนแพงหลายกว่าเก่านะคะในสิ่งอันใดก็คือขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยแล้วก็ดวงวาสนาพร้อม น้องเอมนี่คิดว่าเป็นคนที่แบบว่าบ่มีดวงเนาะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยมีบ่ค่อยมีวาสนาเกี่ยวกับดวงว่า มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูจั่งซี้นะส่วนมากก็จะแบบว่าสู้ด้วยตัวเองจั่งซี้นะเพราะว่าแบบว่า เคยไปดูดวงนะคะ เคยไปดูดวงแต่โดนๆล่ะล่ะคือ จะเป็นคนที่แบบว่าผู้ใหญ่รักเอ็นดู แต่ว่าคือไม่มีไม่มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูสนะหนูกะต้องสู้ด้วยตัวเอง ไม่เป็นไรค่ะหนูก็จะสู้ต่อไปนะคะทุกคนค่ะฝากทุกคนเป็นกำลังแรงใจให้หนู และก็ตอนนี้ก็คือทำ YouTube อยู่ฝากทุกคนช่วยติดตามซอยกด subscribe นะคะ ช่วยกดติดตามนะคะ ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้กดติดตามก็ฝากให้กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเพราะเนี่ยพ่อพี่น้องค่ะ เพื่อว่ากดกระดิ่งเราจะได้แบบว่ารับรู้ข่าวสารเวลาที่หนูลงคลิปใหม่ๆนะคะทุกคนค่ะจากไหนกะขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงทุกท่านนะคะ ที่ยังรักยังเอ็นดู และก็ยังติดตามหนูอยู่นะคะ ทุกคนค่ะน้องกับบ่มีอหย่างตอบแทนนอกจากความขอบคุณและก็ความจริงใจที่มอบให้แฟนคลับทุกๆคนนะคะ <coughs> แล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะทุกคนฝากดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ตอนนี้คือโควิดก็อาจจะมาอีกระลอกหนึ่งนะคะ ทุกคนไปใส่มาใส่กะ อย่าให้ใส่แมสแล้วก็ล้างมือให้สะอาด กินร้อนช้อนกลางนะคะ ช้อนกู กินช้อนไผ่ช้อนมันเสียพี่น้องคะเราจะได้ปลอดภัยทั้งตัวเราและคนที่เรารักและครอบครัวนะคะ ทุกคนค่ะตอนก็คือเป็นห่วงแฟนคลับทุกๆคนนะคะ ทุกคนค่ะ ข้างนอกกะกำลังแบบว่า ดึงรังกันนะคะ ทุกคนค่ะก็จะไปจิบๆเนี่ยจังน้อยแต่ว่าก็คงจะไม่แบบว่า ดึมดำมากนะคะว่าพรุ่งนี้ต้องอ่าต้องมีนัดแต่เช้าว่ายันว่ายันบ่ตื่น <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามช่องทุกคนในทีมงานแพรพราวแสงทองด้วยนะคะ ฝากทุกคนช่วยเชียร์ซอยสนับสนุนนะคะ แล้วก็อย่าลืมอย่าลืมรอติดตามผลงานเพลงใหม่ของน้องเอมี่ด้วยนะคะซิงเกิลแรกแชทสำรองนะคะ ทุกคนค่ะโอเคค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามช่องพี่นัตตี้สีอีสานด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ฝากซอยเชียร์ซอยสนับสนุนอายนะคะ พี่น้องค่ะให้อายได้มีอ่ารายได้ในการแบบว่าไปเลี้ยงดูยายเลี้ยงดูครอบครัวนะคะเลี้ยงดูคนที่เขารักนะคะ ทุกคนค่ะโอเคค่ะบ๊ายบายนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ